ครับ มื้อนี้บ่าวสินเชื่อยานยนต์ครับ มาหาลูกค้าครับ ลูกค้าทางบรบือครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางครับ พาลูกค้าไปบ้าน เอาบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนามาฝากครับพี่น้อง มื้อนี้วิวบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยครับพี่น้อง ดีครับ เนี่ยเป็นทุ่งนา ส่วนใหญ่กะสิหว่านเอาเนาะ ข้าวเนาะ ปีนี้พี่น้อง ฝนบ่ทันมาปานใดครับตอนนี้เพิ่นว่า ลูกค้ากำลังทักทายไทบ้าน <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่า มานา ไปต่อไปครับ เข้าไปหาบ้านลูกค้าครับ อันนี้ออกมาทุ่งนาก่อน มาถ่ายรูปบ้านสวนอยู่ทุ่งนาครับ กับกิจการอันเฮ็ดเกษตรเลี้ยงงัว ถ่ายแล้วเราก็จะขี่ตามไปในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ พอดีเต็นท์บรบือเพิ่นขายรถ เลยมาเฮ็ดสินเชื่อให้เพิ่นครับมื้อนี้ นั่นน่ะบรรยากาศ พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาทางบ้านลูกค้าครับ นี่เป็นถังประปา เราก็จะตามลูกค้าไปในหมู่บ้านนะครับ เถียงนาน้อยพร้อม นี่ก็น่าจะเป็นโรงเรียนหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ เป็นศูนย์เด็กเล็กครับพี่น้อง อยู่ข้างซ้าย เราก็จะตรงเข้าไปนะครับ บรรยากาศแดดดีครับมื้อนี้ บ่มีฝนเลยครับมื้อนี้ ไปเราก็จะเลี้ยวซ้ายตามลูกค้าไปครับ ตำบลวังใหม่นะครับนี่ นี่ก็จะเป็นเขตโรงเรียน หน้าโรงเรียนนะครับ เราก็จะตรงไป ขึ้นลาดยางแล้วครับ มื้อหัวหนึ่งนี่หินคลุก ส่วนตรงนี้จะเป็นของส่วนลาดยางเข้าหมู่บ้าน บ้านหยังนี่ บ้านโนนทอง บ้านโนนทองครับพี่น้อง มื้อนี้วิถีเฮ็ดเกษตรบ้านเฮา เลี้ยง ทำนาเลี้ยงวัวครับ ตามมาถ่ายรูปบ้านครับ เพื่อเอาไปประกอบการเช่าซื้อรถยนต์ครับ เพิ่นซื้อรถเก๋งครับมื้อนี้ เราก็จะเดินตามรถเพิ่นไปเลยนะครับ ไปถึงบ้านเลย ตีสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เฮาก็ตีตามครับ เพื่อความปลอดภัย ค่อยๆ ขับไปนะครับ ตอนนั้นก็จะไปบ้านวังประโดได้ครับ อันนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าในหมู่บ้าน วิวบรรยากาศบ้านเพิ่นครับ โอ้ วิวบรรยากาศบ้านๆ นะครับ ผ่านโดมลอดใต้หลังคานำครับ ตีไฟเลี้ยวขวาแล้วครับ บ้านเพิ่นก็น่าจะอยู่ทางขวานี่แหละครับพี่น้อง เลี้ยวขวาเข้าไป ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้นำแน่ด้วยครับเด้อ คลิปมีประโยชน์ อาชีพ มาตรวจสอบกิจการอาชีพลูกค้า ทางบ้านโนนทองครับ ตำบลวังใหม่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ บ่าวการตลาดยานยนต์ สินเชื่อยานยนต์ครับ ยินดีรับใช้บริการครับ ไปทุกที่นะครับที่มีลูกค้า วันนี้ขอจบแค่นี้ครับ ฮอดบ้านลูกค้าแล้วพี่น้อง นี่หลังนี้กำลังเลี้ยวเข้านี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ